สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่เคยทำธุรกิจนำเข้าส่งออก เคยได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนไหมครับ บางทีที่ค้าขายกันแล้ว คาดว่าจะมีกำไร แต่พอแปลงค่าเงินกลับมาเป็นเงินบาท ต้นทุนกลับเพิ่มขึ้นกำไรลดลง หรือหดหายไปทั้งจำนวน ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนถือเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการ SME ที่เราไม่สามารถควบคุมปัจจัยที่กระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนได้ แต่เราสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ หากคุณมีแหล่งข้อมูลและเครื่องมือที่ช่วยในการตัดสินใจ อีกทั้งมีที่ปรึกษาด้านธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศที่ช่วยให้คุณมีโน้ตฮาวที่เข้มแข็ง ธุรกิจ SME กับการนำเข้าส่งออกก็จะไม่ใช่เรื่องยากอย่างแน่นอน TMB Trade Guru วันนี้ เรามีคำแนะนำและเครื่องมือที่จะเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ตามเรามาสิครับ ที่ TMB เราได้พัฒนา TMB Optimal Hedging Solutions ซึ่งเป็นเครื่องมือบริหารอัตราแลกเปลี่ยน เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเพิ่มผลกำไรของบริษัท ได้เรียนรู้ถึงมุมมองใหม่ในการบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนที่มีต่อบริษัทของท่าน รู้ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เพื่อให้การบริหารงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ เลือกแผนการป้องกันความเสี่ยงที่เหมาะสมกับแนวโน้มของตลาด ภายใต้ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน สามารถออกแบบแผนบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ด้วยเครื่องมือจำลองสถานการณ์ คุณจะได้รับทราบถึงอัตราส่วนการป้องกันความเสี่ยงที่เหมาะสม เพื่อเป็นกรอบแนวทางปฏิบัติในการบริหารความเสี่ยงให้บรรลุเป้าหมายทางธุรกิจ เพราะ TMB เข้าใจและเล็งเห็นถึงความต้องการของผู้ประกอบการ ในการเรียนรู้พื้นฐานด้านธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศ และต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำได้อย่างครบถ้วน คุณสามารถศึกษาเทคนิคและเครื่องมือการบริหารความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเหล่านี้ เพิ่มเติมได้ในโครงการ SME Trade Expert Program by TMB โครงการอบรมความรู้ด้านธุรกรรมนำเข้าส่งออก ที่ให้คุณได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานถึงเชี่ยวชาญ เน้นปฏิบัติจริงในทุกขั้นตอน ให้คุณสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริง อบรมฟรี รับจำนวนจำกัด สำรองที่นั่งได้ที่ www.tmbbank.com/sme/tradeprogram เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น TMB Make the difference.